สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเอในช่อง Idea Oae กันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เอก็จะมารีวิวเปรียบเทียบเป็นรองพื้นของ L'Oreal สองรุ่นด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่านะคะ ก็จะเป็นรองพื้นสองตัวนี้เลย โดยรุ่นเก่านะคะก็จะเป็น L'Oreal Paris Infallible Pro Matte Foundation แล้วก็รุ่นใหม่นะคะก็จะเป็น L'Oreal Paris Infallible ยี่สิบสี่ เอช Matte Cover Foundation คือรองพื้นสองตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือเขาปรับปรุงสูตรใหม่นะให้ดีกว่าเดิม แล้วก็ต้องมาดูกันนะว่ารองพื้นตัวใหม่เนี่ยจะดีกว่าตัวเก่ายังไงอะไรแบบไหนนะคะ ต้องมาดูกันค่ะ ก็มาเริ่มที่ตัวเก่ากันเลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Pro Matte โดยตัวนี้นะคะในส่วนของปริมาณที่เขาให้มาจะอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร และก็ราคาจะอยู่ที่หลอดละ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท โดยสีที่เอใช้ก็จะเป็นสี หนึ่งศูนย์เจ็ด และอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Matte Cover เนาะ ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลย โดยปริมาณที่เขาให้มาก็จะอยู่ที่ สามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ก็จะเยอะกว่าตัวนี้อยู่นะ แล้วก็ราคาของเขาจะอยู่ที่หลอดละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็คือแบบให้ปริมาณที่เยอะกว่าเดิมนะ แต่ว่าราคาก็คือแบบลดลงนะคะ น่ารักมาก และตัวนี้เขาก็ยังเพิ่มเป็นกันแดด เอส พี เอฟ สิบหก พี เอ สามบวกมาให้ด้วย แต่ตัวนี้ในหลอดเอ๊ไม่เห็นมีบอกนะคะ น่าจะไม่มีกันแดดมาให้ โดยคำเคลมของเขานะคะ ก็เหมือนเหมือนกันเลยนะ บอกว่าเป็นรองพื้นเนื้อ matte ติดทนนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ปกปิดเรียบเนียน ควบคุมความมันส่วนเกิน บางเบาไม่หนักหน้า แล้วก็สูตรกันน้ำ แต่ตัวนี้ก็คือจะเพิ่มมาด้วยนะคะ เป็นสูตรกันเหงื่อแล้วก็กันน้ำนะ ตัวนี้ก็คือจะสูตรกันน้ำอย่างเดียว ส่วนในเรื่องของแพ็กเกจนะ ก็จะเป็นแบบหลอดทั้งคู่นะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบาพกพาง่าย คือรองพื้นทั้งสองรุ่นเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นเดียวกันนะ แล้วก็ตัวนี้คือแบบปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมนะคะ มีความเกลี่ยง่ายบางเบาเนาะ แต่การปกปิดนี่คือยังเหมือนเดิมนะ เนียนกริบแล้วก็ติดทนเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาดูสีของทั้งสองรุ่นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเอจะเริ่มเป็นของ Pro Matte ก่อนเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อเขาจะมีความเข้มข้นมากๆ คือแบบมีความเข้มข้นแล้วก็หนึบๆนะคะ จะไม่มีความเหลวอะไรเลย ก็มาดูรุ่น Matte Cover กันบ้าง โอเค ก็จะประมาณนี้เลย คือเนื้อเขาจะมีความเข้มข้นทั้งคู่เลยนะ เอว่า คือมันไม่ได้มีความเหลวหรือว่าอะไรเลยนะ พอเราบีบอะค่ะ มันอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลย ไม่มีการแบบเปลี่ยนสภาพนะ เพื่อเป็นการแบบเรียกง่ายๆเนาะ เอจะเรียกรุ่น Pro Matte ว่าแบบเป็นรุ่นเก่าแล้วกันนะคะ แล้วก็รุ่น Matte Cover ก็จะเรียกเป็นรุ่นใหม่เนาะ แล้วก็มาดูเนื้อของรุ่นเก่ากันเนาะว่าจะเป็นยังไง จริงๆเขาก็เกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อเขามีความเข้มข้นมากๆ แล้วเนื้อของเขาก็คือจะออกเป็นโทนเหลืองนะมาดูของรุ่นใหม่กันบ้าง เนื้อเขาเกลี่ยง่ายเหมือนกันนะคะ เอ๊ะว่ามีความนุ่มกว่านะ แล้วก็แบบเหมือนบางเบากว่า ตัวนี้รู้สึกแบบว่ามันจะแบบมีความหนืดๆเข้มข้นแล้วก็หนาๆนะคะ ตัวนี้แบบ มีความรู้สึกบางเบาเกลี่ยง่ายกว่านะ สีรองพื้นก็คือจะออกเป็นโทนเหลืองเหมือนกันทั้งคู่ แต่เอ๊ะว่าเหมือนของรุ่นเก่ามันจะสว่างกว่าไหมอะ แค่นิดหน่อยนะคะ แบบแค่นิดนึงอะไม่ถึงครึ่งเฉดด้วยซ้ำนะคะ แต่แบบมีความรู้สึกว่ามันจะสว่างกว่ารุ่นใหม่อยู่นะ กลิ่นก็แบบเหมือนกันนะคะ กลิ่นเหมือนเดิมทั้งคู่เลย โอเคก็เหมือนเดิมเนาะหลังจากที่เราสวอตที่หลังมือไปแล้วนะคะ เราก็มาดูสภาพผิวหน้าของเอกันใกล้ๆก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปลงที่หน้านะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีแบบ รอยดำรอยแดงเนาะ แล้วก็จะมีรอยสิวอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ฝั่งนี้แบบไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ เดี๋ยวฝั่งหนึ่งเอ๊จะลงแบบแค่ตรงนี้เนาะแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะลงแบบมาปกปิดตรงนี้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวฝั่งนี้เอ๊จะขอลงเป็นรุ่นเก่าเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้จะขอลงเป็นรุ่นใหม่นะคะ ตัวรุ่นเก่าอะค่ะ เอ๊ว่ามันแบบ เกลี่ยง่ายอยู่แต่มันจะแอบแห้งไวเนาะ แล้วเอ๊เป็นคนที่ผิวแห้งแบบแห้งมากๆอะค่ะ ถ้าเราไม่รีบเกลี่ยคือมันแบบจะเป็นคราบนะ จริงๆก็ใช้มือเกลี่ยได้นะคะ แต่มันจะเกลี่ยยากนิดนึง โดยรวมเนื้อเขาแบบ เกลี่ยง่ายนะ แต่เอ๊ว่าผิวมันนะคะ น่าจะเหมาะกว่าผิวแห้งนะ เนื้อเขาก็มีความบางเบานะ ตัวนี้พอเราเกลี่ยไปแล้วอะค่ะ แบบมันจะแห้งเร็วมากๆนะคะ เอ๊แนะนำว่าแบบให้ใช้ฟองน้ำในการเกลี่ยจะดีกว่า จริงๆ ถ้าใช้ตัวนี้ค่ะ เอ๊แทบจะไม่ได้ใช้มือในการเกลี่ยเลยนะ เอ๊จะใช้เป็นฟองน้ำ เพราะว่ามันจะเกลี่ยง่ายกว่ามาก รุ่นเก่าเนี่ยพอลงไปแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย การปกปิดโอเคมากๆนะ เดี๋ยวเอ๊จะขอลงตรงนี้ต่อเลย คือแบบมันแห้งมากอะตัวเนี้ย พอลงตรงนี้ไปนะคะ ก็จะสามารถปกปิดได้ปานกลางนะ แต่ยังปกปิดได้แบบไม่เนียนกริบนะคะ เพราะว่าจะยังเห็นรอยดำอยู่เนาะ เดี๋ยวจะขอบิวเพิ่มนิดหน่อย พอบิวเพิ่มไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย มาดูตรงใต้ตากันบ้างนะคะ เอ๊ะว่าการปกปิดเขาแบบปกปิดใต้ตาคล้ำได้ดีเลยนะ เราสังเกตจากฝั่งนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ลงเนาะ เดี๋ยวเอ๊ะจะขอบิวเพิ่มตรงใต้ตานิดหน่อยเนาะ เพราะว่าวันนี้เอ๊ะจะแบบไม่ลงคอนซีลเลอร์นะคะ เอ๊ะว่าถ้าผิวแห้งตัวนี้ค่ะ มันแบบ ยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะ แต่ถ้าผิวผสมผิวมันนะคะ เอ๊ะว่าใช้แล้วน่าจะโอเคมากๆ และเป็นตัวที่เอ๊ะแบบไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เลยนะตัวเนี้ย พอลงใต้ตาเพิ่มไปนะคะ เอ๊ะว่าปกปิดได้ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะ เราแบบแทบไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เลยก็ได้นะ มาต่อที่ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้เอ๊ะก็จะลงเป็นรุ่นใหม่เนาะ ตัวนี้ก็คือแบบเกลี่ยง่ายเหมือนเดิมนะคะ แต่เอ๊ะว่าเกลี่ยง่ายกว่าตัวรุ่นเก่าอะมากเลยนะ และเอ๊ะว่าแบบเนื้อเขาจะเหลืองกว่าด้วยนะ หรือว่าเป็นเพราะว่าสีเขาเข้มกว่านิดหน่อยหรือเปล่า ก็คือใช้มือเกลี่ยได้อะ ง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้ารุ่นเก่านี่คือแบบ มันใช้มือเกลี่ยมันแบบไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะเอว่า เดี๋ยวจะขอลงเป็นฟองน้ำต่อเลย ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย การปกปิดนี่คือเอให้ปานกลางนะคะ เดี๋ยวเรามาบิวเพิ่มตรงนี้กันเนาะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็มาบิวแบบพวกจุดรอยดำรอยแดงเนาะ พอบิวเพิ่มไปเนี่ยเอว่าปกปิดได้เนียนกริบเลยนะ ปกปิดได้ดีกว่ารุ่นเก่าเนาะ เพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ยเราปกปิดตรงเนี้ย ก็ยังเห็นรอยดำอยู่นะคะ เดี๋ยวจะแบบแต้มให้ทั่วๆเลย พวกรอยดำรอยแดง จริงๆ เอ๊ว่ารุ่นใหม่นี่มีความเกลี่ยง่ายกว่ารุ่นเก่านะ แล้วก็ปกปิดดีกว่า ผิวแห้งเอ๊ว่าเอ๊ใช้แล้วก็โอเคนะ เดี๋ยวเอ๊จะขอบิวแบบตรงใต้ตาเพิ่มแล้วกันเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้แล้วก็ลงใต้ตาเพิ่มไปนะคะ โอเค ตอนนี้ก็คือลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่นใหม่เนาะ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นรุ่นเก่า แล้วก็มาดูแบบ finish look ใกล้ๆกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็มาดูฝั่งรุ่นเก่ากันก่อนเนาะ การปกปิดดี แต่พอเอ๊ใช้แล้วแบบมันแอบเป็นคราบนะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะ แต่แบบตรงนี้ค่ะ ตรงแก้มเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็ตรงร่องจมูกตรงเนี้ย คือมันจะเป็นคราบไปเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งๆที่เราแบบยังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้ออกไปข้างนอกด้วยซ้ำนะ คือแบบเอ๊ว่ามันแห้งมากอะค่ะ พอเราใช้ไปแล้วอะผิวแห้งนี่คือแบบเอ๊ไม่แนะนำเลยนะ คือแบบมันไม่เหมาะกับเราเลยอะรุ่นเก่านี่คือเอ๊ว่าผิวมันผิวผสมอะใช้แล้วน่าจะรอดนะคะ น่าจะดีมากๆ แล้วก็ตัวรองพื้นเนี่ยมีการตกร่องนะ เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบจะมีการตกร่องไปอะตามรูขุมขน คือว่ามันก็ปกปิดดีนะ แต่เอ๊ว่ามันแบบไม่โอเคกับผิวแห้งอะค่ะ เพราะว่าเอ๊ใช้ไปแล้วแบบมันเป็นคราบแล้วก็แบบมีการตกร่องตามพวกรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตัวเก่าเนี่ยเป็นตัวที่เอ๊แบบไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เลยนะคะ คือแบบแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ ก็คืออย่างที่เห็นเลยนะคะ เพราะว่ามันแบบจะเป็นคราบเนาะ แล้วก็แบบตกร่องอย่างนี้แหละ ก็มาดูฝั่งรุ่นใหม่กันบ้างนะ ตัวนี้เนียนกริบเลยนะคะ ปกปิดดีมาก แล้วก็จะสังเกตนะคะ แบบมันไม่มีตกร่องหรือว่าเป็นคราบอะไรเลยอะ ตัวนี้คือแบบเอ๊ชอบมากๆนะ และเอ๊ว่าตัวนี้ผิวแห้งก็ใช้ได้นะ เพราะว่าเอ๊เป็นคนที่แบบผิวแห้งแบบแห้งมากๆเลยนะ แต่เอ๊ว่าเอ๊ใช้แล้วก็รอดนะ เพราะว่าตัวนี้เอ๊ใช้แบบใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เคยรีวิวไว้แล้วก็โอเคนะ แต่วันนั้นที่เอ๊รีวิวตัวรุ่นใหม่ไปอะค่ะ คืออากาศมันไม่ได้แบบร้อนขนาดนี้นะ แต่วันนี้แบบอากาศร้อนมากอะ เราก็ต้องมาดูกันเนาะว่าแบบพออยู่ในอากาศร้อนๆแล้วแบบผิวแห้งจะเป็นยังไง โอเค หลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยไปทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ๊ขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงแล้วเรากลับมาดู finish look กันค่ะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คือ finish look ที่ได้หลังจากใช้รองพื้นของ L'Oreal ทั้งสองรุ่นนะคะ พอแต่งหน้าไปแล้วรองพื้นทั้งสองรุ่นนี่แบบคือเขากลมกลืนเข้ากับสีผิวของเราได้ดีมากๆเลยนะ เรามาดูกันใกล้ๆนะว่าหลังแต่งหน้าไปแล้วนะคะ รองพื้นของทั้งสองรุ่นเนี่ยจะเป็นยังไง ก็มาเริ่มที่ฝั่งรุ่นเก่าก่อนเลย คือแต่งหน้าไปแล้วอะค่ะเอว่าตรงที่มันเป็นคราบเนี่ยเหมือนมันจะเป็นคราบน้อยลงนะเหมือนกับว่าแป้งฝุ่นที่เอใช้อะค่ะมันจะกลบรอยแบบพวกรองพื้นที่เป็นคราบออกไปเนาะ ก็โอเคนะแต่ว่าตรงจมูกฝั่งนี้ค่ะทั้งแถบเลยอะก็คือจะยังเห็นได้ชัดอยู่นะว่าแบบ มีตกร่องมีเป็นคราบแบบเยอะเลยอะ ตรงนี้ก็คือแบบแป้งก็ช่วยไม่ได้นะ <laughs> ก็ยังเห็นแบบชัดเลยแต่ใต้ตาโอเคนะไม่มีตกร่องอะไรนะคะก็มาดูฝั่งรุ่นใหม่กันบ้างโอเคนะพอแต่งหน้าไปแล้วเอ๊ว่าแบบเขาทำได้ดีเลยนะไม่มีแบบตกร่องหรือว่าเป็นคราบอะไรการแต่งหน้าวันนี้นะคะเอ๊ลงแค่แป้งฝุ่นของ The Lip อย่างเดียวเลย ก็ไม่ได้ลงแบบแป้งผสมรองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์นะเพราะว่าเราอยากเห็นงานผิวจริงๆเนาะว่าหลังแต่งหน้าไปแล้วอะค่ะตัวรองพื้นทั้งสองรุ่นจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เอ๊จะออกไปข้างนอกนะคะก็จะออกไปใช้ชีวิตประจำวันนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็จะไปทดสอบตัวรองพื้นระหว่างวันให้ด้วยเนาะแล้วเรากลับมาเจอกันอีกทีนะคะเอ๊จะกลับมาสรุปให้ฟังนะคะว่าตัวรองพื้นทั้งสองรุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วกลับมาเจอกันค่ะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบนาทีแล้วเอ๊แต่งหน้าไปตอนประมาณบ่ายสองนะคะตอนนี้ก็คือผ่านไปประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้วแล้วก็มาดูรองพื้นทั้งสองรุ่นกันใกล้ๆเลยนะคะว่าหลังจากผ่านไปเจ็ดชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไงเอ๊ก็จะเริ่มที่ฝั่งรุ่นเก่าก่อนเลยก็จะเห็นนะคะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีแบบรองพื้นหลุดออกไปแล้วนะคะ จะเป็นวงกลมตรงนี้เลยแต่ที่อื่นก็คือยังเหมือนเดิมนะก็มาดูตรงร่องจมูกกันบ้าง ก็มีหลุดออกไปเหมือนกันนะคะหลุดจากเดิมตั้งแต่ตอนที่เราแบบลงรองพื้นไปตอนแรกอะค่ะ แต่หลุดออกจากเดิมไม่เยอะนะเอว่าแล้วก็จะมีตรงคางเนาะตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นคราบนะแล้วก็มีรองพื้นหลุดออกไปบ้างแต่ตรงใต้ตาก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะคะไม่มีตกร่องหรือว่าเป็นคราบก็มาดูฝั่งรุ่นใหม่กันบ้าง ยังปกปิดได้ดีนะ ตรงร่องจมูกก็คือไม่มีตกร่องเป็นคราบนะคะ ที่อื่นก็ยังโอเคนะตรงแก้มตรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใต้ตานะคะยังเหมือนเดิมเลยไม่มีตกร่องหรือว่าเป็นคราบก็มาสรุปกันนะคะว่าหลังจากที่ลองใช้รองพื้นของ L'Oreal ทั้งสองรุ่นนะคะผ่านไปเจ็ดชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไงก็มาที่เรื่องการปกปิดกันก่อนเลยเอ๊ว่าปกปิดได้ดีทั้งคู่นะคะแต่เอ๊ว่าเหมือนตัวรุ่นใหม่ค่ะจะปกปิดได้ดีกว่านะแต่ว่าถ้าลงแค่ layer เดียวอะค่ะเอ๊ว่าปกปิดได้พอๆกันเลยแต่รุ่นเก่าอะค่ะถ้าเราแบบลงแค่ layer เดียวแล้วก็บิวเพิ่มอะค่ะเอ๊ว่าจะสามารถปกปิดได้มากกว่าเดิมแค่นิดหน่อยนะคะไม่ถึงกับแบบเนียนกริบอะไรนะแต่ว่ารุ่นใหม่อะค่ะพอลงไปแค่รอบเดียวเนาะแล้วเราแบบบิวเพิ่มอะค่ะเอ๊ว่าปกปิดได้มากกว่าเดิมก็คือแบบเนียนกริบไปเลยนะคะปกปิดได้ดีมากๆแล้วก็เรื่องความติดทนเอ๊ว่าตัวรุ่นใหม่เนี่ยจะติดทนมากกว่านะคะเพราะว่าจะอย่างที่เห็นเลยว่าแบบตัวรุ่นเก่าก็คือจะมีแบบรองพื้นหลุดออกไปเนาะแล้วก็จะมีแบบเป็นคราบนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเอ๊ผิวแห้งหรือเปล่าอันนี้ก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็คือตัวรุ่นเก่าเนี่ยเอ๊ไม่แนะนำนะคะสำหรับคนผิวแห้งก็คือแบบมันเกลี่ยยากนะคะแล้วมันก็คือแบบอาจจะทำให้เป็นคราบในระหว่างวันได้ แต่รุ่นใหม่นี่คือเอว่าผิวแห้งใช้ได้นะ เพราะว่าเอใช้แล้วก็รอดนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ในส่วนเรื่องของการคุมมันนะคะ ระหว่างวันก็คือสามารถคุมมันได้ดีทั้งคู่นะคะ ก็คือชอบมากเลยในจุดนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปเอบ่อยๆ หรือว่าเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ ตรงนี้เลย สำหรับวันนี้เอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมคลิกไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เอกันด้วยนะ สำหรับวันนี้เอก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย